สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะ มาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ตู้เย็น 2 ประตูนะครับ ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่มีแผงวงจรอยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างหลังตู้นะครับ หลังจากผมเปิดฝาครอบ แผงวงจรออกมาดูนะครับ ก็พบว่า มีมดตัวเล็กๆนะครับ ตายอยู่มากมายนะครับ ซึ่งหลายๆตู้ผมก็เจอเช่นกันนะครับ สาเหตุหลักนะครับ เพราะว่าถ้าแผงวงจรตัวนี้ ช็อต ที่เกิดจากมดแล้วนะครับ มันจะทำให้คอมไม่ทำงานนะครับ เมื่อคอมไม่ทำงานก็จะทำให้ตู้เย็นของท่านไม่เย็นนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ตามขาอุปกรณ์นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งจะทำให้ขา IC นะครับ หรือตัว IC นะครับช็อตนะครับเพราะมดก็เป็นตัวนำชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทำให้ ขา IC ของเรานะครับช็อตถึงกันได้นะครับ จึงเป็นสาเหตุให้ ตู้เย็นของเราไม่เย็นนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบเจอ มดตัวเล็กๆนะครับ มาตอมมาไต่อยู่ในบริเวณ ข้างตู้หรือตัวตู้ของท่านนะครับ ท่านก็ควร นำชอล์กหรือว่า ยากำจัดมดนะครับ มาฉีดนะครับ ท่านจะปล่อยปละละเลยเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะมดตัวเล็กๆนะครับ สามารถทำให้ตู้เย็นของท่านเสียนะครับ และท่านก็ต้องนำไปซ่อมแล้วครับ แล้วก็ทำให้ท่าน เสียเงินนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากเสียเงิน ซ่อมตู้เย็นนะครับ ท่านก็จะนิ่งดูดายนะครับ เห็น มันตอมมันไต่ ท่านก็ควรรีบกำจัดนะครับ เพื่อไม่ให้ก่อปัญหานะครับ บางแผงวงจรหรือบางบอร์ดนะครับ ถึงกับไหม้เลยนะครับ พอมดเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอย่ามองข้ามเป็นเด็ดขาดนะครับ และมดก็คือสาเหตุหลักนะครับ ที่ทำให้แผงวงจรนะครับ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ช็อตนะครับ คือสาเหตุหลักเลยแหละครับ เมื่อท่านเห็นท่านก็ควรรีบกำจัดนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ท่านเสียค่าใช้จ่ายโดยใช่เหตุนะครับ เราลงทุนนะครับ ซื้อสเปรย์ฉีดมดหรือยาฆ่ามดนะครับ มากำจัดนะครับ ดีกว่าท่านจะเสียตังค่าซ่อมตู้เย็นนะครับ แพงๆนะครับ